เพราะรถที่ลูกค้าเอามาก็เป็นทรัพย์สินของลูกค้าที่ลูกค้าเขารัก เราต้องดูแลทรัพย์สินก้อนใหญ่ก้อนนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับผมอานัสนะครับณัฐพงษ์ใจปรารถนานะครับเป็นเจ้าของร้าน Smart Glaze Car Detailing ถนนหัวหมาก ผมทำธุรกิจนี้มา สิบห้า ปีแล้ว เริ่มต้นจากเราเรียนจบปริญญาตรีสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ แต่ว่าเราชอบทางด้านรถยนต์มาตั้งแต่เด็ก ทำงานมาหลายอย่างจนสุดท้ายเรารู้สึกว่าเราต้องหาสิ่งที่เราชอบ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง ชักชวนไปเป็นทำงานเป็นผู้จัดการที่ร้านคาแคร์ ก็ทำตรงนั้นมาก็ได้ลองผิดลองถูก แปด ปีมาได้มาทำที่นี่นะครับ ที่หัวหมากนี้ Car Detailing เนี่ยมันจะต่างจาก car care มันจะเป็นงานเก็บรายละเอียดรถยนต์ ซะส่วนใหญ่ ผมก็ทำตรงนี้มา ด้วยด้วยด้วยใจที่เราชอบ ล้างรถแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเคลือบสีนะครับ ขัดสีขัดฟื้นฟูสภาพผิวนะครับ Car Detailing รถเก่ารถสะสม นะครับ พวกที่รถเขาสะสมเก็บอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เคลือบเซรามิก แล้วก็จะมีติดฟิล์มกรองแสงติดฟิล์มนิรภัย ติดฟิล์มใส กันรอย พี พี เอฟ ครับ ฟอกเบาะซักพรมอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือทั้งคัน ธุรกิจเนี่ยมันมันต้องใช้อาศัยความเข้าใจและชำนาญ ผมเริ่มต้นมาจาก ล้างรถเลยอะนะครับ เราต้องลงมือเองนะครับ พอเราล้างรถเป็น เราทำทุกอย่างเป็น แล้วเราก็จะสอนพนักงานได้ ดูเขาทำ นะครับ ทำให้ดู แล้วนี่ก็ปล่อยเขาเลยนะครับ แล้วเราก็มาตรวจสเปค ตรวจ คิว ซี เอา เราก็จะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนว่าเราจะมีทีมงานส่วนตรงไหนอะไรยังไง อย่างตอนนี้มันการตลาดออนไลน์ซะส่วนใหญ่ ผลิตภัณฑ์ต้องใหม่ๆ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำที่เราเอาเข้ามานะครับ อย่างของเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชั้นนำหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ นะ เครื่องขัด อุปกรณ์ทุกชนิดนะครับ เราใช้เป็น เป็นของที่จัดว่าดีที่สุด รวมถึงน้ำยาไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่น้ำยาล้างรถเลย จนถึงน้ำยาเคลือบ จนถึงฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์มกรองแสงเรามีทุกยี่ห้ออยู่แล้ว แต่ฟิล์มพวกฟิล์มกันรอย ฟิล์มนิรภัยพวกเนี้ยเราต้องคัด ตัวไหนที่มันโอเค เอามาใช้กับลูกค้าที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมัน มันต้องมีความเข้าใจแล้วก็ศึกษา หลังจากที่เราเปิดร้านได้ตอนนี้ก็ เจ็ด ปีนะครับ เจ็ด ปี หนึ่งคือเราต้องรีโนเวทร้านใหม่ เพื่อให้มันดูสดใส แล้วก็ลูกค้าที่มานั่งใช้บริการพักรอ เพราะว่าเราทำรถที่ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ แต่ละคัน เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ ต่อไปก็จะลุยก็คงจะลุยทางการตลาดออนไลน์มากขึ้น ในส่วนของ ร้านเราเนี่ยด้วยเป็นลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นพรีเมียมและ high-end เรากำลังจะ เข้าถึงลูกค้าที่เป็นทั่วไป บริการที่เป็นราคาย่อมเยา นะครับ ลูกค้าจะได้มาใช้บริการด้วยกัน ก็จะมี Porsche Lamborghini Ferrari มีอยู่แล้วนะครับ Rolls-Royce ครับตัว Long Wheelbase เลยนะครับ ก็จะมีนะครับ แล้วลูกค้าก็จะเป็น member กับเรา ทางร้านเราก็ดีลกับทางโชว์รูมรถนำเข้า แล้วก็โชว์รูมรถยนต์หลาย ๆ ที่ก็หลายโชว์รูมอยู่ ตอนนี้ member นะครับ ถ้าเป็น member เนี่ย เริ่มต้นที่ สามพัน บาทจนถึง เก้าพัน กว่าบาท นะครับ ก็อยู่ที่แพ็กเกจ ที่นี่ก็จะมีลูกค้าที่เป็นมุสลิมที่เป็น member เยอะ ถ้าลูกค้าที่เป็นมุสลิมนะครับ อย่างเราดูง่ายๆ ถ้าเป็นมุสลิมะจะคลุมฮิญาบมาเนี่ย ถ้าผมอยู่ผมก็จะเดินเข้าไปทักทายสลามให้สลาม อ่าเขาก็จะทราบ เพราะส่วนใหญ่ที่นี่ลูกค้า member เนี่ยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าหลังจากเขาเขามาใช้บริการครั้งแรกแล้วเนี่ย หลังนั้นก็จะเป็น member ละ เพราะเขารู้ว่าหนึ่ง member ของผมคือสมัครสมาชิกแล้ว ไม่มีวันหมดอายุ สมมติลูกค้ามีรถหลายคันที่บ้าน ก็เปิด member เดียวเลย ใช้ทั้งบ้านได้เลย เราใส่ใจลูกค้า ลูกค้าประจำลูกค้า member อะไรพวกนี้พนักงานเอง ตัวผู้จัดการเองก็จะจำลูกค้าได้ รู้ว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะครับ เช่นบางท่านเนี่ย เขาไม่ต้องการให้ขยับเบาะเขาเลยในการทำรถ เพราะเขาไม่อยากจะปรับ เราก็ไม่ต้องพูดกันแล้ว เราเห็นหน้าเราก็จำได้แล้ว เราก็จะไม่ไม่ปรับตรงนั้น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ความใส่ใจครับ ลูกค้าก็น่าจะถูกใจ ต่อไปอนาคตก็คงจะมีอะไรที่ตัวใหม่ ๆ ที่พัฒนาขึ้นขึ้นมานะครับ ธุรกิจตรงนี้มันมันไปได้ เพราะรถลูกค้า ทั้งรถยนต์ มันต้องใช้กันอยู่แล้ว ในอนาคตก็จะเป็นรถไฟฟ้า นะครับ อย่างผมก็มีจำหน่ายเครื่องชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ด้วย ยี่ห้อที่ ของสเปนนะครับ ของสเปนเป็นยี่ห้ออันดับหนึ่ง ใครขับรถไฟฟ้ามา อยากจะลอง test เชิญได้เลย นะครับ เรามี test ให้แล้วก็ อันนี้มันระบบควบคุมชั้นสูง ดีกว่าสายชาร์จที่ให้จากโรงงานแน่นอน อ๋อไม่ครับ ตอนนี้เทสลา รถเทสลาออกมา ก็มีมาหลายคันนะครับ ก็ไม่มีผลกระทบใดๆ เพราะเรารู้เทคนิคจุดไหนสำคัญอย่างภายในนะครับ ไม่ควรจะโดนน้ำทางทีมงานก็จะทราบอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร มันเป็นธุรกิจที่ คนนอกอยากจะเข้ามาทำเพราะคนจะมองกันเรื่องง่าย ๆ ว่า car care ล้างรถ ก็จะเข้าใจว่ามีอะไรอ่ะ มีฟองน้ำ มีแชมพู มีปั๊มลมตัวหนึ่ง มีผ้าจบแล้ว จริง ๆ มันยิ่งกว่านั้น อย่างผ้าเราต้องแยก ผ้าเช็ดกระจกสีหนึ่งอย่างผมเป็นผมแยกหมดเลย มันมีเหตุผลในการแยกเป็นพื้นฐานของของการดูแลรถ เพราะรถที่ลูกค้าเอามาก็เป็นทรัพย์สินของลูกค้าที่ลูกค้าเขารัก เราต้องดูแลทรัพย์สินก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะฮะรถ ราคาแพงซุปเปอร์คาร์พวกนี้นะครับต้องใส่ใจมากรถพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยก็หนึ่งต้องเป็นคนรักรถต้องเป็นคนเล่นรถแน่นอนรถคันยี่สิบสามสิบล้านซื้อออกมาเราดูแลรถเขาเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันมูลค่ามันเสียหายมันสูงรวมถึง รถทั่วไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าความพึงพอใจลูกค้าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์